อ๋อ ติดอะไรอีกเนาะ ทุกคน ตายแล้ว รถติดอยู่ ปากช่อง ก่อนจะถึงโชคชัยฟาร์ม นิ่งเลย ไม่รู้ติดเลย เนี่ยตรงปั๊มปตทนะผมอยู่ปั๊มปตทอยู่เลยตรงเนี้ย โอ้ my god จะถึงง่ายไหมเนี่ย ฝนตกผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนะอะไรดูดูไอ้ ดู จี พี เอส อะแดงแป๊ดและแดงทึบด้วยไม่ใช่แดงธรรมดา เนี่ยคนดูเลยเนี่ย ทึบเลย เวรกรรม มันต้องมีอะไรสักอย่างอะตรงโค้งมันมันผมดูอะในใน ใน จี พี เอส เนี่ย มันน่าจะ มีอะไรแน่นอน ตรงน่าจะตรงโค้ง ตรงโค้งที่ลงจากปั๊ม พี ที ไปมันจะเป็นโค้งแล้วก็ขึ้นเขา หน้าโชคชัยฟาร์มขาขึ้นไปโคราช ฝนมันตกไง ตกเพิ่งจะหยุดดูเปียกหมดแฉะหมดน่าจะตกแรงอยู่ก่อนหน้านี้ เอ้า ยี่สิบนาทีแล้วผมติดอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ไปไหนเลยไหลไปทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวไปถึงที่หมายก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาให้ดูกันไม่รู้เป็นไรนะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง แค่นี้ก่อนครับ อัปเดตล่าสุด ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามนาทีตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีโอ้โหพี่น้อง ตายปวดขาหมดละผม เดี๋ยวรถของค่อนข้างที่จะหนักนะทั้งรถก็ได้ ยังไม่ถึงต้นเหตุเลยไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับตอนท้าย แต่ตอนนี้นะก็เฉลี่ยแล้วนะ สี่สิบจะห้าสิบนาทีแล้วเนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ยขยับมาได้ประมาณ สองกิโล เคลื่อนแล้วพี่น้องเลย นี่ครับ ติดอยู่สองชั่วโมง ตรงเนี้ย เอ่อเขาน่าจะกู้เสร็จแล้ว รถพ่วงแม่ลูกคว่ำ ตัวลูกคว่ำ แล้วมันขวางสองเลนเนี่ยวิ่งในเลนเดียวแล้วน่าจะ น่าจะกู้เสร็จแล้ว เนี่ยทุกคนตรงเนี้ย ผมว่าทุกคนน่าจะนึกภาพออกนะตรงเนี้ยขาขึ้นอีสานเนี่ยตรงโชคชัยฟาร์มเนี่ย นะครับ ขับรถระมัดระวังนะครับฝนตก นะครับขี่ปลอดภัย เออลูกพี่ใหญ่ขอเข้า <laughs> เอาเอาเอาไม่ว่ากันครับ ติดติดมาด้วยกันนี่ครับพอเราให้เข้าเขาก็ขอบคุณ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยปวดแข้งปวดขากันทุกคนพี่น้องเอ้ย ไปครับไปไปไป เนี่ยครับตรงโค้งเนี่ยผมว่าน่าจะเทโค้ง มาไวแล้วเทโค้งขนขนข้าวเปลือก ข้าวเปลือก อ่ะ โอ้โห ขนเลย สรุป ตั้งแต่บ่ายสอง กว่าจะหลุดมาได้ สิบหกนาฬิกา สิบห้านาทีอ่ะ สองชั่วโมงนิดๆจัดไป เอาขับขี่ปลอดภัยทุกคนครับตอนนี้ก็ฝนตกตลอดสาย ก็ จากจากผมเวลาผมตั้งไว้จะถึง ตัวเมืองโคราช ประมาณบ่ายสามครึ่งไม่เกินนี้แต่ อันนี้ก็ น่าจะ หกโมง ประมาณจากนี้ไปก็ คิดว่าสองชั่วโมงน่าจะถึงเนาะทุกคนเนาะอ่ะขับขี่ปลอดภัยครับทุกคนฝนตกแค่นี้แหละครับผม จะเริ่มทำความเร็วแล้ว สวัสดีครับ